กลับเข้าสู่รายการสถานีประชาชนนะคะท่านผู้ชมคะในรายการของเราวันนี้นะคะเรามีเสื้อยืดที่จะแจกให้กับท่านผู้ชมที่ชมรายการของเราด้วยนะคะสองแบบด้วยกันนะคะเป็นแบบสีขาวที่มีคำว่า Feedbacker นะคะห้าตัวแล้วก็จะเป็นในส่วนของแบบสีเทานะคะอีกห้าตัวรวมทั้งหมดสิบตัวด้วยกันนะคะเป็นเสื้อยืดของสำนักรับฟังความคิดเห็นของไทย พี บี เอส นะคะอาจารย์เจษฎาเราก็จะเปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะคิดเห็นอย่างไรกับรายการสถานีประชาชนนะคะอยากจะให้ปรับปรุงเพิ่มเติมหรือนำเสนอเรื่องไหนส่งความคิดเห็นเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส นะคะที่หมายเลข สี่สองหกแปดแปดสองสอง หรือว่าจะส่งความคิดเห็นเข้ามาผ่านทางระบบไลน์ก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นนะคะ คิว อาร์ Code ให้ทุกท่านสแกนได้เลยนะคะหรือว่าพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ของเราก็คือ People Thai พี บี เอส นะคะสำหรับใครที่มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนก็คือโทรศัพท์มือถือที่เล่นไลน์ได้นะคะก็สมัครเป็นสมาชิกกับรายการของเราได้นะคะและหลังจากนั้นก็ส่งความคิดเห็นของท่านต่อรายการของเราเข้ามาสิบท่านผู้โชคดีนะคะที่เราจะสุ่มแล้วก็ส่งเสื้อไปให้ถึงบ้านนะคะและขณะเดียวกันต้องเรียนท่านผู้ชมนะยังสามารถสมัครเป็นสมาชิกกับรายการสถานีประชาชนได้นะคะจะได้ส่งข้อมูลข่าวสารเผื่อใครมีข้อสงสัยด้านกฎหมายนะคะก็เขียนเล่ามาได้นะคะอาจารย์เจษฎาว่าเกิดเรื่องอย่างนี้กับผมหรือคนที่ผมรู้จักเขาเจอปัญหาอย่างนี้จะทำอย่างไรนะคะก็ส่งเข้ามานะเป็นข้อมูลคราวนี้มาถึงเรื่องของกรณีโชเฟอร์แท็กซี่อาจารย์จำได้นะคะมาออกรายการเราสองครั้งแล้วล่าสุดนะคะเห็นบอกว่าวันนี้มีการขึ้นศาลนะคะก็ที่นครปฐมนะคะเขาเรียกว่าศาลฉุกเฉินใช่ไหมคะอาจารย์ตอนนั้น
ครับ เป็นเรื่องของการไต่ไต่สวน
ไต่สวนไต่สวนฉุกเฉิน
เอ่อเป็นการไต่สวนข้อเท็จจริงที่ที่มีการเอ่อยืนยันว่าเป็นตัวคนเดียวกันหรือเปล่าเท่านั้นเอง
ระหว่างคนร้ายกับคุณสมศักดิ์วงศ์ใหญ่
ครับ ครับผม
นะคะคนร้ายก็คือนายเทียนด้วงสงนะคะและณขณะนี้นะท่านผู้ชมเรามีสายของคุณอัจฉริยะนะคะซึ่งคุณอัจฉริยะนะคะก็เป็นในส่วนของทางประธานชมรมนะคะประธาน ชมรมดิฉันพร้อมอยู่ในสายแล้วนะคะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะคะสวัสดีค่ะคุณอัจฉริยะคะ
สวัสดีครับคุณอนุมาครับอาจารย์เจตครับแล้ว
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเมื่อเช้านี้ขึ้นศาลเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วครับศาลมีคำพิพากษาแล้วนะครับคือ ให้ นายสมศักดิ์วงศ์ใหญ่เนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วก็ให้แก้คำชื่อนามสกุลให้ตรงกับผู้ต้องหาตัวจริงคือนายเทียนด้วงสงเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะเอออาจารย์เจษฎา
แล้วก็ส่วนส่วนของนายเทียนด้วงสงเนี่ยครับศาลมีคำพิพากษาคือว่าให้ถอนประกัน
ค่ะ
ทั้งสองคนคือนายเทียนด้วงสงและภรรยานะครับในคดีที่ยื่นประกันตัวในศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์แล้วก็ในชั้นศาลฎีกาก็ให้ถอนประกันทั้งทั้งสองคนครับ
นี่พอถอนประกันเสร็จปุ๊บก็ต้องถูกควบคุมตัวดำเนินคดีเลยใช่ไหมคะอาจารย์เจต
ครับผม ครับผม
ตั้งแต่วันตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาแล้วครับแล้วก็วันนี้ศาลมีคำพิพากษาในข้อหาละเมิดอำนาจศาลเนี่ยคนละสองเดือน
โอ้โห ค่ะ อันนี้ดอกเบี้ยนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ คือเราว่าไปตามเนื้อผ้านะทำดีก็ต้องก็ต้องได้รับผลดีใครทำไม่ดีก็ต้อง
ทำดีครับทำทำไม่ดีก็ต้องได้รับกรรมไปครับ
ใช่นะไม่มีทางที่จะหลบเลี่ยงได้นะไม่ใช่อ้างชื่อคนอื่นแล้วตัวเองจะบริสุทธิ์นะอาจารย์ศาลรู้ทันนะคะ
ครับผม
เรื่องนี้ถามอาจารย์เจษฎานะคะว่าหลังจากที่ศาลมีคำสั่งออกมาอย่างนี้แล้วตัวของคุณสมศักดิ์วงศ์ใหญ่นี่คือไม่ต้องกลัวอะไรแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของจะมีชื่อเป็นผู้ต้องหา
ประวัติเขาจะไม่ไม่ด่างพร้อยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับไม่มีปัญหาครับ
อืมค่ะแล้วส่วนในในดวงขออภัยในเทียนด้วงสงนี่ คราวนี้นี่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไปทำเหตุการณ์นะฮะอาจารย์ผิดกฎหมายแล้วเขาจะไปอ้างชื่อคนอื่นอีกไหมคะเนี่ย มันจะมีวิธีการป้องกันยังไงได้บ้างไหมคะ
เอ่อ
ไม่ให้คดีอย่างนี้เกิดขึ้นอีก
จริงๆเนี่ยตรงเรื่องนี้เนี่ยมันมีการตรวจสอบลายพิมพ์นิ้วมือ
ค่ะ
ของผู้ต้องหา
ค่ะ
ซึ่งจริงๆในตอนนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนถ้าละเอียดรอบคอบก็จะเจอ
อืม ค่ะ
เผอิญไม่
เร่งรีบเกินไป
ไม่ละเอียดครอบอ่าไม่ละเอียดรอบคอบแล้วก็ฟังเฉพาะปากคำของผู้ต้องหาก็ใส่ชื่อ
อืม ค่ะ
ในสมศักดิ์ไป
อืม
ตรงนั้นเป็นเป็นประเด็น
ค่ะจากนั้นก็ต้องระวังในส่วนของทางพนักงานสอบสวนทุกรายด้วยนะคะเพราะว่าบางทีคนร้ายก็ฉลาดเหลือเกินนะคะไปอ้างชื่อคนนั้นคนนี้
ครับ ครับ
นะคะเอาละคุณอัจฉริยะคะ
ครับว่าไงครับ
ค่ะ คุณอัจฉริยะได้มีโอกาสเข้ามาช่วยในคดีนี้ด้วยนะคะอยากจะฝากบอกนะในส่วนของพี่น้องประชาชนเพิ่มเติมยังไงไหมคะเชิญค่ะ
ครับ ก็อยากจะบอกว่า อย่าคิดเป็นโจรหัวใสเอาชื่อของคนอื่นไปแอบอ้าง เพราะว่าท่านไม่สามารถที่จะ พ้นเงื้อมมือกฎหมายได้นะครับโดยเฉพาะศาล จังหวัดนครปฐมเนี่ยที่ท่านได้ไต่สวนฉุกเฉินเนี่ยท่านได้ได้พูดกับผู้ต้องหา ในทีมด้วงสงเลยว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยเป็นการละเมิดอำนาจของสิทธิของผู้อื่นด้วยและเป็นสิ่งที่ทำเนี่ยเป็นเรื่องร้ายแรงมากนะครับศาลจึงลงโทษสถานหนักนะครับ
อืมค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นกรณีตัวอย่างนะคะให้กับคนที่คิดจะทำไม่ดีแล้วก็ไปโยนความผิดให้กับคนอื่นนะคะเพราะว่าโดยกระบวนการของตำรวจในที่สุดก็ตรวจสอบได้นะคะอาจารย์ในที่สุดก็ตรวจสอบได้ลายนิ้วมือคนเรานี้จะไม่เปลี่ยนเลยเหรอคะอาจารย์
ครับผม เอ่อโอกาสที่จะเปลี่ยนเนี่ยยากมากนะครับนอกจากต้องไปคว้านออกเลย
อืม โอ้โหอันนั้นเป็นไปไม่ได้ก็คือไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่นะคะปั๊มนิ้วมือตอนสิบขวบยี่สิบปีสามสิบปีห้าสิบปีก็ยังคงเป็นลายก้นหอยเดิม
เทคโนโลยีในตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเริ่มเก็บ
ค่ะ
ดี เอ็น เอ
โอ้ยิ่งชัดเจน
นะครับยิ่งชัดเจนยิ่งขึ้น
ค่ะเอาละค่ะตรงนี้ก็เป็นข้อมูลนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะคุณอัจฉริยะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณอนุมาครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์เจตนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆรายการสถานีประชาชนโดยเฉพาะรายการสถานีประชาชนต้องยอมรับนะครับว่าเป็นรายการที่ประชาชนสามารถพึ่งได้จริงนะครับ
ค่ะโดยความยินดีช่วยกันหลายๆฝ่ายนะคะคุณอัจฉริยะก็เป็นหนึ่งนะคะในทีมกลุ่มคนที่มาช่วยกันขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะคราวนี้นะท่านผู้ชมคะอาจารย์เจตคะเราจะไปช่วยเหลือในการให้ข้อมูลนะคะกับในส่วนของท่านผู้ชมที่ไม่สามารถที่จะพูดได้นะฟังก็ไม่ได้ยินฉะนั้นต้องใช้ภาษามือในการสื่อสารก็คือช่วงเปิดตาของเรานะคะซึ่งในช่วงของเปิดตาวันนี้นะคะก็จะมีการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เสื้อผ้ามือสองให้ปลอดภัยนะคะไปชมกันเลยค่ะ
ครับผม